สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนนะคะช่วงพูดตรงประเด็นและดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะท่านผู้ชมคะสถานการณ์ภัยแล้งในประเทศไทยพวกเราทราบกันดีนะคะว่ามีมาอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็เป็นภารกิจหลักของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้หนึ่งในหน่วยงานรัฐนะคะที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำนะคะแล้วก็แก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะที่เราเห็นนะคะตามข้อมูลข่าวสารต่างๆจนกระทั่งวันนี้ต้องตามมาสัมภาษณ์นะคะท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะท่านอธิบดีศักดาวิเชียรศิลป์ค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีศักดาค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอรมาครับ
ค่ะคือเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งอยู่เรื่อยๆนะและในขณะเดียวกันเราก็เห็นข่าวของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในการไปขุดเจาะบาดาลต่างๆต้องถามท่านนะคะว่าน้ำบาดาลช่วยแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งได้อย่างไรและมากขนาดไหนคะท่านคะ
คำว่าภัยแล้งเนี่ยมันคงเขียนขึ้นมาหรือ จำกัดว่าแสดงว่าไม่มีน้ำถูกไหมครับแล้งเนี่ยแสดงว่ามีน้ำ
อืม ใช่ใช่
ฝนต้องไม่ตก
ใช่
น้ำผิวดินที่อยู่ในบ่อในสระเนี่ยไม่มีแน่
อือฮึอือฮึ
ถ้ามีเขาคงไม่เรียกว่าแล้ง
ค่ะค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำผิวดินไม่มีฝนไม่ตก สิ่งมีชีวิตก็ต้อง อาศัยน้ำทุกวันเพราะฉะนั้นน้ำไม่มีผิวดินไม่มีฝนไม่ตกไม่มี
ค่ะ อือฮึ
ต้องน้ำใต้ดินครับก็คือน้ำบาดาล
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น น้ำบาดาลเนี่ยเป็นภารกิจของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เพราะฉะนั้น เรามีบุคลากรที่มีองค์ความรู้ มีนักธรณี มีนัก มีช่างนะครับมีวิศวกร
ค่ะ อือฮึ
ที่สามารถที่จะค้นหาและพัฒนาน้ำขึ้นมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นักธรณีบอกว่าโลกเนี่ย เกิดมา สี่พันห้าร้อยหกสิบ ล้านปี
อือฮึ
นะครับฝนตกมาไม่รู้นานขนาดไหนไม่มีใครตอบได้
ค่ะ
มันซึมลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน้ำบาดาลน้ำใต้ดินเลยมีมาก
อือฮึ
เลยมีมากกว่าน้ำผิวดินทีนี้ถามว่าประเทศไทยมีเท่าไหร่จากการสำรวจในระดับแค่ร้อยร้อยเมตร
ค่ะ ค่ะค่ะ
ร้อยเมตรหรือไม่เกินสองร้อยเมตรมีอยู่ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านลูกบาศก์เมตร
มากกว่าน้ำผิวดินสักสักกี่เท่าเอางี้เพื่อให้ประชาชนนึกภาพออกเยอะกว่ามากไหมคะ
น้ำผิวดินนะครับ
ค่ะ
เขื่อนภูมิพลเนี่ยมีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
นะครับ ถ้ารวมเขื่อนรวมทุกอ่างรวมทุกบ่อรวมน้ำในแม่น้ำลำห้วยหนองคลองบึงทั้งหมดเลยถ้าเต็มนะฮะบรรจุเต็มหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อือฮึ
เลยครับมีแค่ เจ็ดหมื่น
อ๋อ
แต่น้ำใต้ดินในระดับร้อยเมตรเนี่ยไม่เกินสองร้อยเนี่ยมีถึงล้าน
ค่ะ
ล้านหนึ่งแสนสามหมื่น
ในเมื่อน้ำบาดาลเรามีเยอะขนาดนั้นนะนะการนำน้ำบาดาลขึ้นมาบริหารจัดการเป็นน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยนะฮะกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเรามีแนวทางยังไงบ้างคะท่านคะ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเราก็พยายามที่จะมองว่าตรงไหนอยู่ในเขตชลประทาน
อือฮึ
ตรงไหนมีน้ำผิวดิน
ค่ะ
ให้ประชาชนใช้น้ำผิวดิน
อ๋อ
แต่ถ้าตรงไหนแห้งแล้งเป็นเขตภัยแล้งไม่มีน้ำชลประทานไม่มีน้ำผิวดิน
ค่ะ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าไปสำรวจ
อ๋อ
สำรวจหาแหล่งน้ำใต้ดิน
ค่ะ
ว่าตรงไหนขาดแคลนเราก็ไปสำรวจแล้วขุดเจาะขึ้นมากรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย ก็อาศัยนักธรณี ซึ่งนักธรณีเนี่ยครับก็เรียนเรื่องกรวดหินดินทรายเรียนเรื่องแร่
ค่ะ
เวลาเขาไปหาน้ำมันปตท.สผ.ก็ใช้ก็ใช้นักธรณี
อา ใช่ ๆคุณหาฟอสซิลนะคะท่านอา
นะครับ หาฟอสซิลหาอะไรมันแต่การหาน้ำมันมันอยู่ลึกลงไปเลยระดับน้ำบาดาลลงไปอีก
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นักธรณีของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็อาศัยเครื่องมือนะครับในการไปสำรวจหาแหล่งน้ำบาดาลเมื่อนักธรณีสำรวจแล้วก็
อืม ค่ะ
mark จุด
อื
mark จุดว่าตรงนี้ควรตรงนี้น่าจะมีน้ำพวกช่างหรือวิศวกรก็เอาเครื่องมือไป
ม ขุดเจาะบาดาล อ๋อ ค่ะ
ไปขุดเจาะ เพื่อให้ได้ดูว่ามีน้ำตามที่นักธรณี mark ตำแหน่งไว้หรือไม่
ค่ะ ๆ
เมื่อเรารู้ว่ามีน้ำนะครับเราก็ไปขุดสร้างบ่อบาดาลสร้างบ่อเสร็จเราก็ไปสร้างระบบกระจายน้ำวันนี้ผมทำถังหนึ่งเป็นเป็นพันๆเป็นร้อยๆคิว
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้บรรจุน้ำได้มากๆแล้วก็ประชาชนเนี่ยมีน้ำใช้อย่างพอเพียง
อือฮึ พอพูดถึงมีน้ำใช้อย่างพอเพียงนะท่านผู้ชมท่านอธิบดีศักดาคือแต่เดิมเนี่ยโดยฐานความรู้ของพวกเราคนไทยจะมีความรู้สึกว่าน้ำบาดาลน่าจะเป็นน้ำใช้เป็นหลักแต่พอภายหลังต้องเรียนท่านผู้ชมนะทุกวันนี้นะเราเห็นเวลาโควิดเวลาภัยพิบัติเราเห็นน้ำดื่มของน้ำบาดาลออกไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่นี่เลยค่ะ
ครับ
ดังมากเลยนะน้ำแร่โซดาห้วยกระเจาซึ่งเราก็สงสัยว่าโอ้น้ำบาดาลเราเราดื่มเราเอามาใช้เป็นเครื่องดื่มอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคะท่าน
พูดถึงน้ำห้วยกระเจาเนี่ย
ค่ะ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้ไปสำรวจที่อำเภอห้วยกระเจา
อือฮึ
จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าอีสานภาคกลางเพราะว่าบริเวณนั้นมัน
แล้งใช่ไหม
มันอยู่ในเขตเงาฝน ฝนไม่ค่อยตกนะครับแล้วเป็นพื้นที่สูง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีแม่น้ำหรือลำห้วยไหลผ่านเพราะฉะนั้นแล้งดินก็จะเป็นดินลูกรังแดงๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่ผมจะมาอยู่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย
ค่ะ
เราให้ช่างเจาะหรือวิศวกรเข้าไปบอกว่าตรงนี้ไม่มีน้ำ อำเภอนี้ไม่มีน้ำไม่มีน้ำใต้ดินเพราะฉะนั้น จะให้รถไปเจาะบ่อบาดาลบริเวณอำเภอนี้ทุกคนจะใส่หน้าบอกว่าไม่ไปเพราะไม่มี
อืม
แต่ผมเนี่ยด้วยความว่าเราคุ้นเคยกับพื้นที่ตรงนี้มาก
อ๋อค่ะ
ก็เห็นชาวบ้านแล้วสงสารมาก
ค่ะ
ก็เลยแนะนำให้ สำนักสำรวจของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยลองไปสำรวจดูที่ว่า
อือฮึ
มันน่าจะมีนะน่าจะมีรอยหินแตกหรือรอยเลื่อนของเปลือกโลก
อา
ปรากฏว่าไปพบ รอยหินแตกนะครับมีลักษณะความยาวถึงยี่สิบกิโลกว้างสองกิโลแล้วมีความหนาเนี่ยประมาณหกถึงเจ็ดเมตรก็เลยนำรถไปเจาะไปเจาะดู
ไปขุด เจอ
ปรากฏว่าเจาะ ได้ได้น้ำพอได้น้ำปุ๊บเจาะลงไปอีก ไปเจอน้ำพุโซดา วันนี้ยังพุอยู่แล้วครับ เกือบสองปีแล้ว
อร่อยไหมคะ
ลองลองชิมนะ
ท่าน <laughs> ผู้ชมขออนุญาตชิมสักนิดหนึ่งดิฉันได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วนะ
นะครับ ครับ
คือโซดาเราเคยทานนะฮะแต่ว่าน้ำพุโซดาโอ้โหท่านผู้ชม
ครับ
นี่ อันนี้โซดาแน่นอนนะฮะเห็นขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับเพราะมันอันนี้มันมีเอ่อเกิดการเอ่อมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ เกิดจากการเผาไหม้ของหินปูน
อืม อื
นะครับ รสชาติดีไหมครับ
ม อร่อยอ่ะ
อ่าอันนี้
อืม
ไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ
อ๋อทำไมไม่ทำขายล่ะคะ
ไม่มี โอ้
อ๋อไม่ใช่ธุรกิจ <laughs> ลืมตัว
ไม่ใช่ธุรกิจเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราเรา
อ๋อไม่ใช่ภารกิจด้วยนะฮะอืม
เราจะไปแข่งกับ นักธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้ามากไป
อ๋อเข้าใจ
อันนี้เอาไว้เป็นเอ่อ
โอ้
เป็น เวลาเรามีงานมีการเราก็ไปแจกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเป็นของขวัญของของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
อ๋อค่ะ นี่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เยอะนะแต่พอบอกน้ำดื่มฟรีนี่ต้องเรียนท่านผู้ชมนะท่านอธิบดีค่ะ
ครับ ครับ
ดิฉันมีโอกาสผ่านไปที่หน้ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลเมื่อวานก่อนแล้วดิฉันก็สงสัยมากเลยคือมีพี่น้องประชาชนมาต่อแถวเราก็นึกว่าเอ๊ะมีตู้กดน้ำขายแถวนี้เหรอแต่มันไม่ใช่ตู้กดน้ำนะท่านผู้ชมมันเป็นตู้ที่แบบฟรี
ครับ ครับ
แล้วก็แบบโอ้เขาก็มากดกันเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะการที่เราตั้งจุดบริการน้ำตรงนี้เนี่ยทำไมเราถึงมาตั้งให้พี่น้องประชาชนมันตอบรับยังไงกับน้ำอุปโภคบริโภคนี้คะท่าน
ผม ไปดูงานที่ลอนดอน
อ๋อค่ะ
เห็นฝรั่งคนหนึ่ง มากดน้ำในตู้เขียวๆที่
ที่ลอนดอน
ที่หน้ากรม
อ๋อ
เออที่ลอนดอนก่อนนะครับ
เออค่ะ
ผมก็ถ่ายรูปไว้ว่า ไปดูว่าเขาเสียสตางค์เปล่าปรากฏเขาไม่เสียนะครับ
เออ
ฟรี
ค่ะ
ผมก็เลยถ่ายรูปแล้วเอามาจำลองมาสร้างระบบที่หน้ากรมเป็นตู้แรก
แต่เป็นน้ำบาดาลใช่ไหมท่าน
เป็นน้ำบาดาลครับอย่าลืม
แล้วเรามีตู้อย่างนี้เยอะไหมคะท่านที่ช่วยประชาชนเนี่ยฮะ
เอ่อเกือบลบเกือบหกร้อยแห่งทั่วประเทศ
ท่านอธิบดีศักดาถ้าเกิดในส่วนของภาคเอกชนหรือแม้แต่ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเห็นถึงประโยชน์งานนี้อยากจะร่วมทำบุญนะนะร่วม
ครับ ครับ
ด้วยช่วยชาวบ้านเนี่ยสามารถมาจับมือกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำตู้น้ำชุมชนอย่างนี้ได้ไหมคะ
ยินดีเลยครับ
นะ
อยากดูเลยครับ
อ๋อ
ผมอยากจะทำให้นะครับ ลองมาพูดคุยกันในหลักการว่าท่านจะมา ซี เอส อาร์ จะทำตรงไหน แต่คราวนี้ต้องขอให้กรมมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อ่าใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องการทำแล้วเป็นอนุสาวรีย์ทำแล้วไม่ใช้ประโยชน์ ใช้เงินไม่คุ้มค่า
อืม
ผมนี่รับไม่ได้ครับ
โอ้ชัดเจนตรงประเด็นมากเลยนะฮะท้ายสุดนี้นะฮะท่านอธิบดีอยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของน้ำชุมชนเพื่ออุปโภคบริโภคอย่างไรบ้างคะท่านคะ
ครับ ก็อยากให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วรู้คุณค่าครับ
นะฮะตรงนี้ก็ฝากพวกเราด้วยนะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะอธิบดีศักดาวิเชียรศิลป์อย่างยิ่งขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ